คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องกลรักสตรอว์เบอร์รี่ที่มีพี่หน่อยบุษกรเป็นผู้จัดโดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่ชมพู่และเคนต้องตกไปในโคลน เนื่องจากเคนนั้นเป็นทั้งพระเอกและเป็นทั้งสามีผู้จัด เคนจึงเกรงว่านางเอกจะถอดใจเพราะกลัวหน้าจะพังจากการลงไปในโคลนเคนจึงแก้ปัญหาด้วยการ
นี่เราอ๋อนี่เราซื้อมาใช่ไหมทำคล่องหน้าได้เลยปะ
เอาคนที่เราซื้อมาเหรอ
ใช่
ใช่สิ
ไม่ใช่ที่เขาทำคุณบอกก็บอกพี่บอกแล้วคุณได้ต่างหากเนี่ย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่คน
แต่น้ำตรงในน้ำใสกว่านี้อีกอะแต่น้ำตรงในน้ำใสกว่านี้อีกอะ
แอะ เราก็เป็นโคลนที่ซื้อมาเนี่ยนะ จะได้ดูไม่สกปรกว่างั้น อืม ลักษณะโคลนดูน่าเชื่อมากเลยค่ะเห็น
อ๋อนี่เราซื้อมาใช่ไหมอ๋อนี่เราซื้อมาใช่ไหม
แต่น้ำตรงในน้ำใสกว่านี้อีกอะ
คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าบ่อโคลน แอะ สีจะดูเข้มเป็นนิด แต่ทั้งเคนและชมพู่ก็พร้อมมากที่จะแสดงฉากนี้โดยก่อนถ่ายทำทั้งคู่ได้มีการคิดท่าการลงโคลนเพื่อให้ออกมาสวยงามที่สุด
จะกำกำโคนไว้ในมือ
แล้วโอเคลมปุ๊บเคเอ้ยไม่ใช่ เวลาเวลาเวลาลื่นลงไป
แล้วนี่เดี๋ยวนั่นแล้ว <laughs> นี่ลงเลยนะ
อืมอืมแต่ละท่าที่คิด มันดูเท่เกินการตกบ่อโคลนไปไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะและแล้วเวลาถ่ายทำจริงก็มาถึง
สี่สามสอง
หลังจากผู้กำกับสั่งขัดทั้งเคนและชมพู่ก็ได้พบสัจธรรมบางอย่าง
คือเข้าใจแล้วทำไมควายมันถึงชอบอยู่อย่างเงี้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่อยากลุกเลย เออก็ดีเหมือนกันว่ะ เออก็ดีเหมือนกันว่ะ
เอ๊ะในในในขณะที่เคนค้นพบสัจธรรม ของควาย ด้าน Chompoo ก็ค้นพบสัจธรรม
คือกางเกงในแฉะตอนเนี้ย
เอ๊ะ ของกกน
ระหว่างนี้เราเปลี่ยนกางเกงในก่อนดีกว่า แฉะแฉะ
เอ๊ะฉันจะชมคะ ลงไปขนาดนั้น ถ้าไม่แฉะเจ๊ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะค่ะชม
คือกางเกงในแฉะตอนเนี้ย ระหว่างนี้เราเปลี่ยนกางเกงในก่อนดีกว่า